สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดผักคะน้ากับผักกาดดอกนะคะ ใส่กระเทียมพริกทุบลงไปแล้วค่ะ อัดคลิปตะกี้มันหายไป <laughs> อัดใหม่ ผัดเต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆ กล้องก็ไม่ได้ตั้งนะคะ ผัดเต้าเจี้ยวค่ะ คงจะอร่อยดีเนาะ ไม่เคยผัดนะ อยากจะลองผัดกินดูว่าจะอร่อยแค่ไหน หอมหอมค่ะ หอมมากๆเลย ผัดเต้าเจี้ยวค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้เพื่อนๆ โอ้ย ว่ามาแล้วก็หิวเนาะ พอเหมาะแล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ น่าจะสักหน่อยนะคะ น้ำตาล น้ำตาลแล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ คือรสนี่แหละค่ะ หรือว่ารสดีก็ใส่ไป มันจะเค็มไปไหมเนี่ย เต้าเจี้ยวก็เค็มแล้วนะ ว้าย แต่แซ่บนะพี่น้องเนาะ ว้าว น่าอร่อยจังเลย เอามือแตะแต่ว่าอร่อยไหม อืม อร่อยมากๆเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กินง่ายๆ อยู่แบบสมถะพอแล้วค่ะ นี่ กินแค่นี้ ผักซื้อมาซาวบาท แล้วก็ได้จานมาเริ่มเทิมเลย เนาะ เห็นไหมคะ น้ำเขาก็ออกเอง น้ำมันอยู่ในต้นผักไงคะ อืม อร่อยเลยค่ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บดูค่ะเนาะเพื่อนๆ เยซูตอบช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ งานเยซูเยอะแยะเลยค่ะ แต่ละวัน ตอบช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ อุ้ย เป็นตาแซ่บเนาะเพื่อนๆ เห็นไหม น้ำเขาจะออกเองตามธรรมชาติอยู่ในต้นผักนะคะ เห็นไหม โดยที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ น้ำเขาจะออกเองเลย เห็นไหม เยอะเลยน้ำทีนี้ ตะกี้ไม่มีน้ำเลยนะคะ แป๊บเดียวเขาจะบีบน้ำออกในต้น ต้นผักนี่แหละค่ะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ ชิมใหม่ก่อนนะคะ อืม มันจะออกรสชาติ หอมหอมหอมเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ปลาแรมปลาแรมด้วยความนัวของเครื่องปรุงนิดหน่อย แซ่บหลาย โอ้ว้าว แซ่บแห้ง ผัดให้น้ำออกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะหยุด อร่อย อร่อยจ้า อร่อยไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนที่น่ารักทุกคน ตอบช้าหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ